สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์นะคะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขต1วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูยุรีเหล่าคำนะคะ วันนี้คุณครูพานักเรียนมาเรียนรู้เรื่องคำควบกล้ำนั่นเองค่ะก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูก็มีแบบทดสอบก่อนเรียน มาให้นักเรียนได้ฝึกทำกันก่อนเลยนะคะ แบบทดสอบก่อนเรียนนะคะคำชี้แจงค่ะ ชนิดแบบทดสอบของคุณครูนะคะ จะเป็นแบบตัวเลือกนะคะ มีจำนวนแบบทดสอบทั้งหมด 5 ข้อค่ะ คะแนนเต็ม 5 คะแนนนะคะ ให้นักเรียนนะคะเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เขียนลงไปในสมุดได้เลยค่ะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดนะคะ และเขียนหัวข้อว่าคำควบกล้ำจากนั้นเขียนหมายเลขเรียงกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 นะคะ เรียงลงมาเลยค่ะ เมื่อนักเรียนเตรียมสมุดดินสอยางลบเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนเลยนะคะ แบบทดสอบก่อนเรียนข้อที่ 1 โจทย์ถามว่า ข้อใดคือคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำนะคะ กอไก่สลัด ขอไข่ตลาด คอควายตราด ได้คำตอบหรือยังเอ่ย ถ้าได้แล้ว ให้นักเรียนตอบลงไปในสมุดได้เลยค่ะ ข้อ 1 นะคะ เฉลยข้อ คอควายนั่นเองค่ะคำว่าตราดนะคะ ควบกล้ำต่อเต่ารอเรือนั่นเองค่ะ แบบทดสอบข้อที่ 2 นะคะ โจทย์ถามว่า ข้อใดไม่ใช่คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำกอไก่ ตลาดตลก ขอไข่ พริกเศร้า คอควายทราบทราย ได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ข้อที่ถูกนะคะคือข้อ กอไก่นั่นเองค่ะ ตลาดกับตลกนะคะ ไม่ใช่คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำค่ะ คำถามนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อใดไม่ใช่คำควบแท้ กอไก่ แกว่ง ไกว ขอไข่ สร้าง เสริม คอควาย ไตร่ ตรอง ได้คำตอบหรือยังคะเด็กๆ ข้อใดไม่ใช่คำควบแท้นะคะ เฉลยค่ะ ข้อที่ถูกคือข้อ ขอไข่นะคะ คำว่าสร้างเสริมนะคะ สร้างเสริมคือคำควบไม่แท้นั่นเองค่ะ คำถามข้อต่อไปนะคะปลื้มชอบกินปลาทอดกรอบ ประโยคนี้มีคำควบกล้ำกี่คำ กอไก่2คำ ขอไข่3คำ คอควาย4คำ เฉลยเลยนะคะเด็กๆ ข้อที่ถูกก็คือข้อ ขอไข่นะคะ มี3คำ ได้แก่คำว่าปลื้มนะคะ คำว่าปลา คำว่ากรอบนะคะ คำถามข้อต่อไปนะคะทรายเป็นโรคซึมเศร้า ร่างกายทรุดโทรม ประโยคนี้มีคำควบกล้ำกี่คำคะ ทรายเป็นโรคซึมเศร้า ร่างกายทรุดโทรม ประโยคนี้มีคำควบกล้ำกี่คำคะ กอไก่3คำ ขอไข่4คำ คอควาย2คำ เฉลยเลยนะคะเด็กๆ ข้อที่ถูกก็คือข้อ กอไก่นั่นเองค่ะ มี3คำนะคะ คำที่1คือคำว่าทราย คำที่2คือคำว่าเศร้า คำที่3คือคำว่าทรุดโทรมค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากเลยนะคะเด็กๆ ได้กี่ข้อกันเอ่ย ไหนใครทำถูกหมดทุกข้อเลยคะ ยกมือหน่อย เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ ครูขอชมเชยนะคะ สำหรับใครทำไม่ได้หรือยังทำผิดอยู่นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ หลังจากที่เราเรียนแล้ว เดี๋ยวคุณครูมีแบบทดสอบหลังเรียนให้นักเรียนได้ฝึกทำด้วยนะคะ ทำแบบทดสอบก่อนเรียนไปแล้ว เรามาเข้าสู่บทเรียนกันก่อนเลยนะคะ คำควบแท้นะคะ ก็คือคำที่ควบกล้ำด้วยตัวรอเรือนะคะ แล้วก็ ควบกล้ำด้วยลอลิง ควบกล้ำด้วยวอแหวนคำควบกล้ำนะคะ ควบกล้ำรอเรือลอลิงวอแหวนนะคะ ส่วนคำควบกล้ำไม่แท้ เรามาดูความหมายเลยนะคะ คำควบกล้ำก็จะมีควบแท้กับควบไม่แท้นะคะเรามารู้จักความหมายของคำควบกล้ำแท้กันก่อนเลยนะคะคำควบกล้ำก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นตั้งแต่2ตัวขึ้นไปนะคะเรียงกันประสมสระเดียวกันและอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นทั้ง2ตัวพร้อมกันออกเสียงกล้ำกันกับพยัญชนะตัวกล้ำนะคะก็คือพยัญชนะตัวหลังซึ่งพยัญชนะตัวกล้ำน่ะจะมีทั้งหมด3ตัวก็คือรอเรือลอลิงวอแหวน เดี๋ยวทบทวนอีกสักครั้งหนึ่งนะคะคำควบกล้ำก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นตั้งแต่2ตัวเรียงกันประสมสระเดียวกันอ่านออกเสียงพยัญชนะต้น ทั้ง2ตัวพร้อมกันนะคะเวลาออกเสียงกล้ำกันกับพยัญชนะตัวกล้ำก็คือพยัญชนะตัวหลังนั่นเองค่ะซึ่งพยัญชนะตัวกล้ำเนี่ยจะมีเพียง3ตัวเท่านั้นนะคะก็คือรอเรือลอลิงและวอแหวนค่ะจำไว้นะคะคำควบกล้ำจะกล้ำกับรอเรือลอลิงและวอแหวนเท่านั้นค่ะ คำควบกล้ำแท้ควบกล้ำรอเรือ รอเรือควบกล้ำเวลาอ่านออกเสียงกล้ำพร้อมกันมีกอไก่รอเรือขอไข่รอเรือคอควายรอเรือตอเต่ารอเรือปอปลารอเรือพอพานรอเรือ หรือ ควบกล้ำกรอขอรอคอรอตอรอปอรอ และพอลอนั่นเองค่ะเช่นคำว่า นักเรียนออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะเต่ากระ มะกรูด ปลากราย กราบพระ ครีบปลา หอยแครง พริกไทย เครื่องบิน แปรงฟัน ตะกร้า หอยแครง ครีบปลา พริก อันนี้คือ ควบกล้ำแท้รอเรือนะคะอันนี้คือคำควบกล้ำรอเรือค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูควบกล้ำแท้คำควบกล้ำลอลิงนะคะลอลิงควบกล้ำคือคำที่อ่านออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองตัวหน้านะคะเป็นเสียงกล้ำพร้อมกันจะมีควบกล้ำกอไก่ลอลิงขอไข่ลอลิงคอควายลอลิงปอปลาลอลิงและพอพานลอลิงนะคะกลอขอลอคอลอปอลอและพอลอค่ะได้แก่คำว่าคลานนักเรียนอ่านออกเสียงพร้อมครูนะคะคลาน คลุก เคล้า เปลี่ยนแปลง กลบ กลม ออกเสียงตามครูด้วยนะคะ นักเรียนจะได้อ่านคำได้ถูกต้องนะคะ เพลิดเพลิน เกลี้ยกล่อม เกลียวคลื่น คล่องแคล่ว เป่าขลุ่ย กล่องนม เปลวไฟ ปลีกล้วย พลอย เก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ ถ้าเราไม่ฝึกอ่านนะคะ เราก็จะอ่านไม่คล่องและอ่านผิดนะคะ กล้วย ดังรูปภาพนะคะ ปลา เปล ปลั๊กไฟ ต่อไปค่ะคำควบกล้ำแท้คำควบกล้ำวอแหวนวอควบกล้ำคือคำที่อ่านออกเสียงพยัญชนะต้นนะคะทั้งสองตัวหน้าเป็นเสียงกล้ำพร้อมกันมีคำว่า กอไก่วอแหวนขอไข่วอแหวนและคอควายวอแหวนได้แก่กวขวและควมีเพียง3ตัวนะคะ ได้แก่คำว่า ขวาน ควาย ขวัญ ควัน แตงกวา ไม้แขวนเสื้อ ขวานซ้ำนะคะควันไฟ กวาง ไขว่ห้าง สูงกว่า ไม้กวาด เฉพาะคำที่มีสีแดงนะคะนักเรียนคือคำควบกล้ำนะคะ รูปนี้คือแตงกวาค่ะ ต่อไปคือ ไม้แขวนนะคะ ต่อไปค่ะขวาน คำสุดท้ายนะคะ คือควายนั่นเองค่ะ ต่อไปเราเรียนคำควบแท้ไปแล้วนะคะเรามารู้จักคำควบกล้ำไม่แท้นะคะคำควบกล้ำไม่แท้ก็คือคำที่มีพยัญชนะ2ตัวเรียงกันเหมือนกันค่ะแต่พยัญชนะตัวหน้าเนี่ยจะเป็นตัวจอจาน สอโซ่ทอทหารสอสรา สอเสือนะคะพยัญชนะตัวควบจะเป็นตัวรอเรือ พยัญชนะตัวหน้าจะเป็นจอจานซอโซ่ทอทหารสอสลาสอเสือส่วนตัวหลังเนี่ยจะเป็นตัวรอเรือนะคะจะผสมสระเดียวกันเช่นควบกล้ำ ไม่แท้จอจานรอเรือคือคำว่าจริงสอสลารอเรือคือคำว่าเศร้า ทอทหารรอเรือคือคำว่าทราบซามทรายแทรก ซอโซ่รอเรือคือคำว่าไซ สอเสือรอเรือคือคำว่าสร้างเสริมเวลาอ่านออกเสียงคำควบไม่แท้นะคะที่มีตัวจอจานรอเรือซอโซ่รอเรือสอสลารอเรือสอเสือรอเรือนะคะจอรอซอรอสอรอสอรอนะคะจะอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าเท่ากันเท่านั้นนะคะไม่ต้องออกเสียงตัวรอเรือ ฟังอีกหนึ่งครั้งนะคะเวลาเราอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าเท่านั้นนะคะไม่ต้องออกเสียงตัวรอนะคะ เช่น จริงเราจะอ่านจออีกงอจริงเลยนะคะเราไม่อ่านจริงนะคะจะออกเสียงเฉพาะตัวหน้านะคะไม่ต้องออกเสียงรอเรือนะคะไซ อ่านว่าไซ เศร้า อ่านว่าเศร้านะคะสร้อยอ่านว่าสร้อยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำควบกล้ำไม่แท้ ดูตัวอย่างนะคะ อินทรีย์อินทรีย์จะไม่มียอยักษ์การันนะคะนักเรียนถ้าอินทรีย์ที่มียอยักษ์การันจะ หมายถึงร่างกายนะคะหรือพวกเชื้อโรคจุลินทรีย์อะไรเงี้ยค่ะ หรือ เกษตรอินทรีย์นะคะจะมียอยักษ์การันนะคะแต่ถ้าเป็นนกอินทรีนะคะจะไม่มียอยักษ์การันนะคะเด็กๆ
เนี่ยมีสองก้อนเลย ของน้องเต็มแล้วเหรอ
ต่อไปคำว่าทราย คำว่าสร้อยนะคะอาจจะมีเสียงเด็กพูดคุยกันด้วยนะคะเนื่องจากคุณครูอัดคลิปที่โรงเรียนนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ คำว่าเศร้า ทรุดโทรมซับ แทรกสร้างเสริม เศร้าเนี่ยก็จะควบกล้ำสอสารารอเรือทรุดโทรมควบกล้ำทอทหารรอเรือนะคะซับก็ทอทหารรอเรือนะคะ ออกทอรอเวลาควบอ่านออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะส่วนซอสารารอเรืออ่านออกเสียงเป็นสอเสือนะคะทอรอก็ออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ สอรอก็ออกเป็น
เนี่ย
สอเสือเหมือนกันค่ะ
ตัวไหมอ่ะชื่อว่านะ
ต่อไปนะคะ เมื่อเราเรียนจบกันแล้วนะคะคุณครูก็มีแบบทดสอบหลังเรียนค่ะทำเหมือนกับแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนได้ฝึกทำค่ะเดี๋ยวหยิบสมุดขึ้นมาเลยนะคะนักเรียนแล้วเขียน ด้านบนสมุดว่าแบบทดสอบหลังเรียนค่ะแล้วให้นักเรียนเนี่ยเขียนตัวเลขไว้เลย1 2 3 4 5ค่ะแบบทดสอบหลังเรียน1 2 3 4 5นะคะเดี๋ยวเราจะทำแบบทดสอบหลังเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะเสร็จแล้วให้นักเรียนตรวจและให้คะแนนตัวเองได้เลยค่ะ พร้อมหรือยังเอ่ย เดี๋ยวรอเพื่อนๆกันก่อนเลยนะคะสำหรับใครที่ เตรียมพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เวลาเพื่อนๆได้เตรียมสมุดดินสอยางลบกันเนาะ เขียนหัวด้านบนว่าแบบทดสอบหลังเรียนแล้วก็เขียนช้อยเลย1 2 3 4 5นะคะถ้าพร้อมแล้วเรามาทำแบบทดสอบข้อที่1กันเลยค่ะ คำถามข้อที่1ข้อใดคือคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำกอไก่ตรอง ขอไข่ตลับ คอควายจรวด เฉลยเลยนะคะ ข้อที่ถูกคือข้อ กอไก่ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อใดเป็นคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำไม่แท้
เอาไปก่อน
กอไก่สุดโทม
ว้า
ขอไข่เพลินคอควายไกวเปล เบาๆหน่อยครับเบาๆหน่อยครับ เฉลยเลยนะคะข้อที่ถูกคือข้อ กอไก่ค่ะสุดโทรมคือคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ทอลอเวลาอ่านออกเสียงซอโซ่นะคะ คำถามข้อต่อไปค่ะประโยคใดมีคำควบกล้ำหนึ่งคำ ประโยคใดมีคำควบกล้ำหนึ่งคำ กอไก่ปลายนั่งเศร้าริมชายหาด ขอไข่น้องชอบกินปลา คอควายปริมชอบกินทอดมันปลากราย ประโยคใดมีคำควบกล้ำหนึ่งคำ ดูดีๆนะคะ ครูให้เวลานักเรียนคิดก่อนนะคะ เฉลยเลยนะคะเด็กๆข้อที่ถูกคือข้อขอไข่ค่ะ คำควบกล้ำก็คือปอปาลอลิงคือคำว่าปลานั่นเองนะคะ ส่วนกอไก่เนี่ยจะมีคำว่าปลายกับคำว่าเศร้านะคะคอควายก็จะมีคำว่าปริ่มกับคำว่า ปลาแล้วก็คำว่ากรายนะคะเพราะฉะนั้นข้อที่มีควบกล้ำหนึ่งคำก็คือข้อขอไข่นั่นเองค่ะ คำถามข้อต่อไปนะคะคำใดอ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวแรก กอไก่สร้าง ขอไข่โกรธ คอควายคลอง คำใดออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้า ได้คำตอบหรือยังเอ่ยเก่งมากเลยนะคะเด็กๆมาดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่ถูกคือข้อกอไก่นะคะสอรอเวลาอ่านออกเสียงเฉพาะ พยัญชนะตัวหน้าก็คืออ่านออกเสียงสอเสือนะคะสร้างอ่านว่าสร้างค่ะ แบบทดสอบข้อต่อไปนะคะข้อใดมีคำที่มีพยัญชนะ ควบกล้ำข้อใดมีคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำ กอไก่น้องกำลังพับจรวด ขอไข่ลิงชอบกินกล้วย ขอควายเด็กฉลาดชอบอ่านหนังสือ คำในข้อใดมีคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำ เฉลยเลยนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆข้อที่ถูกคือข้อ ขอไข่นะคะ ข้อที่มีพยัญชนะควบกล้ำก็คือขอไข่คือคำว่ากล้วยนั่นเองค่ะกล้วยควบกล้ำกอไก่ลอลิงนะคะส่วนกอไก่เนี่ย จรวดจะไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะจะเป็นคำอักษรนำเนาะ หอนำรอนะคะเด็กฉลาดก็ไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะเพราะฉะนั้นข้อที่คำควบกล้ำก็คือข้อขอไข่ค่ะคือคำว่ากล้วยนะคะ ถ้ามีเสียง ดังหรือเสียงแทรกนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะเนื่องจากครูอัดคลิปที่โรงเรียนนะคะอาจจะมีเสียงเด็กๆนะคะแทรกเข้ามาด้วยนะคะ
แจกหมดแล้ว
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆวันนี้เราเรียนเรื่องคำควบกล้ำไม่ยากเลยใช่ไหมคะก่อนจากกันวันนี้นะคะครูขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพนะคะสวมใส่ หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ ก่อนออกจากบ้านนะคะอย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่นะคะ สบู่หรือเจลนะคะเมื่อเราออกจากบ้านหรือเมื่อสัมผัสกับ สิ่งของที่ อาจจะไม่สะอาดนะคะ หรือ ขนมขวดน้ำนะคะที่ซื้อมาจากด้านนอกนะคะ ให้เรานำมาล้างก่อนนะคะ ค่อยรับประทานเนาะค่อยดื่มเนาะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยหมั่นทบทวนบทเรียนแล้วก็อย่าลืมช่วยงานผู้ปกครองนะคะ เท่าที่เราจะช่วยได้นะคะ เก็บกวาดปัดที่นอนในตอนเช้าตื่นนอนนะคะ อย่าลืมรับประทานอาหารเช้าด้วยนะคะ ตอนนี้ถ้าใครยังไม่ทานอาหารเช้าสามารถนำมานั่งทานในช่วงที่เรียนออนไลน์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูยุรีก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ